สวัสดีครับผม Guide Bon Traveller Freedom ทริปนี้ผมพาแขกมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล ตอนนี้ก็กางเต็นท์ให้แขกเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ นี่ กางเต็นท์ตรงหน้าบ้านพักครับ ก็จะใช้ห้องน้ำของบ้านพักเลย ส่วนนี้คือวิวครับของอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล พระอาทิตย์กำลังจะตกครับ ช่วงเย็นแดดร่มลมตก ผมพานักท่องเที่ยวมาชมวิวแสงสุดท้ายแห่งวัน จุดชมพระอาทิตย์ตกบนดอยขุนตาลครับ เช้ารุ่งขึ้น ธรรมชาติได้มอบรางวัลให้กับกุ๊กของผม ด้วยปรากฏการณ์ทะเลหมอกที่สุดสวยงาม ผมมาเยือนดอยขุนตาลแล้วหลายครั้ง แต่ครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่ได้เห็นทะเลหมอกบนดอยขุนตาลที่งดงามอลังการมากที่สุดครับ เช้านี้ที่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลครับ
ถ้าลื่นล้มขึ้นมานี่ตกเลยนะ
อ่ะยืนก็ได้ยืนก็ได้เออเออเออ
เนี่ยนะถ้าลื่นล้มขึ้นมานี่ตกเลยนะ
เออเอออย่างนั้นได้อ่ะเห็นไหม
This is Brie
หนึ่ง
เด็กที่ เขาที่เมื่อวานให้ขนม
เช้านี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างเช้าเนี้ย
ความจริงพวกเรายังไม่เสร็จเลย
หมอกเป็นไงบ้างครับ หมอก
เยอะมากๆ
เออเยอะมากๆเลยสวยเนาะสวยมากเลย
เป็นทะเลเลย
ใช่เป็นทะเลหมอกเลยมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเมื่อเช้ายังไม่เยอะเท่านี้เลย
รู้นานแล้ว
ตอนเนี้ยค่อยๆมาจับมือกันแล้วในสองจุดสองจุด
ยังไม่จับเลย
นี่ถาม
ต้องถามดิ
วันนี้ทะเลหมอกที่ดอยขุนตาลสวยมากแต่ผมขอสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวที่พามาทริปนี้ พี่หนาพี่หมูน้องเปรมน้องปานครับ ทะเลหมอกที่นี่ถือว่าสวยไหม
สวยมาก
สวย
สวย
เลยค่ะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจากตอน
อ่า คราวนี้จะถามเลยเนี่ย
แต่ไม่ใจนะตอนเที่ยงมันไม่ลด
เราอยู่ที่ดอยขุนตาลเนี่ย ก่อนที่ผมจะพามาที่นี่เคยรู้จักดอยขุนตาลมาก่อนไหมครับ
รู้จัก
รู้จักแต่ว่าไม่คิดว่าเออมันจะแบบ
อุโมงค์
ไม่คิดว่า
สวยงามจะสวยงามแล้วมีทะเลหมอกสวยขนาดนี้ไปที่อื่นยังไม่ได้ขนาดนี้เลยตั้งใจไป
จะมีทะเลหมอก อืม ใช่ไหม
อืมใช่
ก็คือเหมือนกับเป็นดอยที่ไม่ได้มีชื่อเสียงด้านทะเลหมอก
ทะเลใช่
แต่ดันสวย
ด้านสวยเลย
มีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
น้องเปรมเคยเห็นทะเลหมอกสวยๆอย่างนี้ที่ไหนมาก่อนครับ
เอาละ
เจอหลายที่แต่ว่าลืมหมดแล้วว่าอยู่ตรงไหน
อืม <laughs>
ก็ถือว่าเป็นอีกสถานที่ที่เป็นจุดชมทะเลหมอกที่สวยงาม
ใช่ใช่ น่ามากางเต็นท์น่ามาแบบมาเสพ
แนะนำ
เนี่ยนะครับ
แต่ว่า
แนะนำ
คือ
คน
เลยค่ะ
จะมากางเต็นท์ตรงนี้แล้ว
ยังไม่ค่อยรู้จัก
ใช่ค่ะ
ดูเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ้าว
แล้วอะไรอะอุทยานเขาเจ้าหน้าที่น่ารักมาก
ใช่ไหม
ดูแลนักท่องเที่ยวดีมาก
อันนี้เซอร์ไพรส์เลยนะ
บ้านพักดีสะดวกค่ะ
ใช่มัน สะดวกอาหารการกินโอ้มีสองร้านแต่ก็รองรับลูกค้านักท่องเที่ยวได้ดี สะอาด เหมาะเหมาะมากเลย
แล้วหลังจากนี้เราจะไปเดินป่ากัน
ว้า
พร้อมไหม
สู้
เออ
โอเค
<laughs>
กรุ๊ปเรารับประทานอาหารเช้าท่ามกลางทะเลหมอกเพื่อเตรียมพลังงานในการเดินป่ากันครับ
Guide Bon ทำอะไรอยู่ครับ
ครับเดี๋ยวเช้านี้เตรียมของเดี๋ยวพาแขกไปเดินป่าดอยขุนตาลนะก็มีน้ำเปล่า น้ำเกลือแร่หน่อยเนาะแล้วก็ เสื้อกันฝนเผื่อไว้ตอนขากลับเดินป่า ของผมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมไปดูแขกว่าเตรียมเสร็จหรือยังครับ โอเคครับพวกเราพร้อมจะเดินป่าดอยขุนตาลกันหรือยังครับ พร้อม ตอนนี้ทุกคนพร้อมที่จะเดินป่าดอยขุนตาลกันแล้วเราก้าวเท้าขึ้นเขาไปพร้อมๆกันเลยครับ เส้นทางช่วงแรกจะค่อนข้างชันครับแต่ทางอุทยานได้จัดทำทางเดินเป็นขั้นบันไดทำให้เดินได้สะดวกดีครับ เดินขึ้นจนสุดทางชันเราจะพบกับที่ประทับของกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินพระบิดาแห่งการรถไฟไทยลักษณะจะเป็นบ้านไม้สีเหลืองมีระเบียงชมวิวมองเห็นผืนป่าและเส้นทางรถไฟอยู่เบื้องล่าง และตอนนี้นักท่องเที่ยวของผมก็เดินมาจนถึงยอหนึ่งครับ เรามาถึงยอหนึ่งแล้ว
เย้
150
โมโม่ดูเหนื่อยมากอะ
ผีเสื้อ เอ้ยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
โมโม่
No
อ๋อ
ห้ามสร้างสัญลักษณ์อะไร
แต่ผมสร้างไปแล้ว
แล้ว
บุกบุก
จุดพักครับตอนนี้ทุกคนเป็นไงบ้างเดินมาได้พักหนึ่ง
เหนื่อย
<laughs> ตอบไม่เหมือนกัน
เปม
สบายมากเลย
เปมมากินน้ำก่อนเร็วป๊าป๊าจะได้เบาๆ
สบายมากทำไมถึงคนสุดท้ายหรอ
อ๋อ
นี่
เส้นทางนี้ครับ
116
ในหลวงรัชกาลที่9ได้เดินมาแล้ว
นี่ไงนี่ไง
ไหนพี่มีปรมาภิไธยตรงไหนครับชี้หน่อย
มีรอย ตรงนี้ค่ะอันนี้เขียนเป็นเนี่ย16
นี่นะ อ๋อ
แล้วก็มีข้างบนสองอะไรอ่ะก่อนนั้นอ่ะ
อ๋อเป็นจารึกนะครับ
2512กับ
อืม
บนหิน
2516 ค่ะ
อืม
ลงลายพระหัตถ์บนก้อนหิน
อืม
2512กับ251
ระวังไม้เรื่องไม้ พ่อป้าอย่าเดินใกล้ๆเฟรม เดี๋ยวเขาเสียความมั่นใจในการถือไม้
โอเคครับมาถึงยอด2แล้วครับ
เย้
สิ่งสำคัญบริเวณย2ที่ผมตั้งใจพานักท่องเที่ยวมาคือ การมาชมบ้านพักตากอากาศบั้นปลายชีวิตของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช และใกล้ๆกับบ้านพักยังเป็นที่เก็บอัฐิของท่านอีกด้วย ตอนนี้อยู่เขตจังหวัดอะไรกันครับ
ลำพูนลำพาง
<laughs> เสียงแตกครับ เพราะว่าอยู่ค่อมระหว่าง2จังหวัดนะครับ ตรงนี้ นี่อยู่จังหวัดอะไรครับ
ลำพูนลำพาง
ลำพัง
ลำพังเธอ
โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจ กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ